It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ สามร้อยสี่สิบหก อยู่กับผมนะครับ ทอมณัฐวุฒิ หาญสุวัฒน์นะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการรักษา แล้วก็ทำงานกับคนรุ่นใหม่นะครับ เพราะเราทราบกันดีนะครับว่าในยุคนี้เนี่ยการที่เราจะหาคนเก่งๆเนี่ยเข้ามาอยู่กับองค์กรเราเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆ โดยเฉพาะกับพนักงานที่เป็นกลุ่มของที่เราเรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีความคาดหวังของเงินเดือนที่สูงกว่ากลุ่มอื่นด้วย แล้วต่อให้เราได้คนกลุ่มนี้มาทำงานกับเราแล้วก็ตามเนี่ยครับ พอเวลาผ่านไปเราก็ยังมีโอกาสสูงมากเลยที่พวกเขาเนี่ยครับจะออกไปทำงานที่อื่นด้วยผลตอบแทนที่สูงกว่าหรือผลประโยชน์ที่มากกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลต่อความเป็นอยู่ขององค์กรแล้วก็เสถียรภาพขององค์กรมากๆเลย คือล่าสุดเนี่ยครับมันมีงานวิจัยจากสถาบัน Employment Equity ของ The University of Massachusetts นะครับ ที่เขามองว่า มีอะไรบ้างที่นายจ้างสามารถทำได้อีกบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้พนักงานที่เก่งเนี่ยครับ แล้วก็อยู่กับองค์กรเราได้นานๆ นะครับ โดยเฉพาะที่เป็นพนักงานที่เป็นกลุ่มของคนรุ่นใหม่ โดยการศึกษาเนี่ยครับเขาพบว่าการพยายามขึ้นเงินเดือน หรือการปรับเปลี่ยนสวัสดิการ หรือให้มี signing bonus ก็ตามเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญกับคนรุ่นใหม่มากกว่านะครับ มันคือเรื่องของปัจจัยทางสังคม ปัจจัยทางสังคมที่เราพูดถึงหมายถึงว่าการให้เกียรติ แล้วก็ความไว้วางใจที่เรามีให้กับพนักงานกลุ่มนี้ นั่นทำให้การศึกษาเนี่ยครับ เขาก็ได้สำรวจกระบวนการจ้างงาน กระบวนการฝึกอบรม แล้วก็สรุปออกมาว่าทั้งกระบวนการแล้วเนี่ยฮะมันมี ส่วนไหนบ้างที่นายจ้างสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ เพื่อให้พนักงานรุ่นใหม่เนี่ยไม่หนีเราไปไหน เราก็จะเจริญเติบโตและก้าวหน้าได้ดีในองค์กรของเรา โดยหลักๆก็มี เก้า ข้อนะครับที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันนี้ ประการแรกนะครับก็คือว่าเราอยู่ในยุคที่ความคาดหวังที่มีต่องานเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ โดยคำว่างานที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่างานที่ให้เงินเดือนขั้นต่ำตามมาตรฐานอีกต่อไป อันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดามากที่ไหนก็ให้กัน แต่งานที่ดีคือต้องเป็นงานที่มีอนาคตให้พวกเขา งานที่ทำให้หนุ่มสาวเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า รู้สึกว่ามันจะต้องได้ให้ผลตอบแทนที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตที่ดี ไม่ใช่แค่ชีวิตเฉยๆ แล้วก็มีเวลาการทำงานที่แน่นอน สามารถมองเห็นเส้นทางการพัฒนาตัวเองได้ และที่สำคัญคือต้องเอื้อให้เกิดความสัมพันธ์ที่มีการให้เกียรติกันจากหัวหน้างาน แล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วย ข้อสองนะครับเป็นประเด็นที่หลายคนลืมไปคือในยุคนี้เนี่ยสิ่งสำคัญสำหรับพนักงานคือการที่เขามองเห็นเส้นทางอาชีพของตัวเอง ในระยะยาว ซึ่งหลายๆที่เนี่ยแน่นอนว่ามันมีเส้นทางอาชีพให้อยู่แล้วแหละ แต่หลายครั้งเนี่ยนายจ้างหรือหัวหน้างานเองมักจะลืมที่จะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ไป แล้วพนักงานรุ่นใหม่นะครับเขามักจะไม่มีประสบการณ์พอที่จะมองเห็นเส้นทางเหล่านี้ถ้าเกิดเราไม่ได้บอกนะครับนั้นสิ่งสำคัญถ้าเกิดเราต้องการเก็บพนักงานที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยคือการที่เราต้องทำให้ชัดเจนตั้งแต่ตอนแรกเลยครับว่างานนี้เป็นแค่เส้นทางจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับในเส้นทางระยะยาวที่เรามีให้พวกเขา เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสสูงมากเลยที่พวกเขาจะออกไปก่อนที่จะมองเห็นตัวเองในระยะยาวกับเรา ประเด็นถัดมาก็คือว่าก่อนที่คนรุ่นใหม่เนี่ยจะเข้ามาทำงาน เขาก็จะต้องการเห็นสภาพวิถีชีวิตตัวเองในที่ทำงานใหม่ชัดๆนะครับ แม้ว่าการสัมภาษณ์มันจะช่วยให้เห็นบรรยากาศได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย การจัดทัวร์ออฟฟิศนะครับให้พวกเขามาดูที่ทำงานสถานที่ทำงานจริงบรรยากาศการทำงานจริง แล้วก็ให้เปิดโอกาสให้มาติดตามดูงานก็เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่จะช่วยให้เหล่าผู้สมัครเนี่ยเห็นภาพตัวเองในที่ทำงานที่นี่ได้ชัดขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มมากขึ้นที่จะเข้ามาทำงานกับเรานะครับ อีกประเด็นนะครับก็คือว่าไม่ว่าใครก็จะประหม่าในวันแรกของการทำงานทั้งนั้นครับ แต่พนักงานที่อายุน้อยหรือพนักงานที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นพิเศษหน่อยนะครับนั้นหนึ่งในความผิดพลาดของหลายๆที่คือการอนุมานว่าพนักงานใหม่ โดยเฉพาะคนที่เราคิดและว่าคนนี้เก่งเขาเราคัดเลือกคนเก่งเข้ามาใช่ไหมครับ เราคิดว่าเขาจะสามารถเริ่มงานได้เลยทันที แล้วก็เรียนรู้งานด้วยตัวเอง ซึ่งหลายๆ ครั้งก็จริงนะครับ สุดท้ายแล้วเขาสามารถปรับตัวได้เนี่ยหลังจากผ่านไประยะเวลาหนึ่งเนี่ย แต่ว่าความผิดพลาดนี้มันหมายความว่านี่เป็นสัญญาณว่าองค์กรเนี่ยไม่แคร์พวกเขานะครับ แล้วนั่นแหละครับคือสาเหตุที่จะทำให้พวกเขาเลือกที่จะออกไปไม่ว่าจะปรับตัวได้หรือไม่ได้ เพราะว่าความประทับใจแรกเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการเก็บคนเก่งๆไว้ที่องค์กรในระยะยาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ควรใช้กระบวนการ onboarding ในครั้งแรกๆที่เจอกันเนี่ยให้มีประสิทธิภาพที่สุดถ้าเกิดเราอยากให้พนักงานคนไหนอยู่กับเราในระยะยาว อีกเรื่องนึงคือพนักงานเนี่ยต้องมีการเรียนรู้ทั้งในด้านของทักษะใช่ไหมครับ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งประเด็นหลังนี้แหละครับที่เป็นเรื่องที่ยาก เพราะถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ บางคนก็จะเรียนรู้ได้บ้างนะครับ บางคนอาจจะโชคดีมีพนักงานรุ่นพี่ที่คอยให้คำแนะนำหรือบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ และคนที่ปรับตัวได้ยากเนี่ยไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่สนใจหรือขาดความสามารถอะไรนะครับ แต่มันคือการที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีพอ แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญที่องค์กรควรจะให้มีระบบ mentor นะครับ ที่คอยให้ข้อมูลจิปาถะต่างๆ รวมถึงการ integrate พนักงานใหม่เหล่านี้ครับ เข้าสังคม เข้าพบปะสังสรรค์กับสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในองค์กร พอพูดถึงวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ทุกๆที่ทุกที่ทำงานเนี่ยก็จะมีความคาดหวังที่เป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เราอยากให้ทำไม่อยากให้ทำใช่ไหมครับ โดยหลายๆคนก็เรียนรู้ความคาดหวังเหล่านี้ด้วยการมองหาตัวอย่างหาคนทำเป็นแบบอย่าง หลายคนก็เรียนรู้จากการที่ทำแล้วไปโดนด่าเลย เช่นบางองค์กรนะครับอาจจะต้องงดใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างขณะประชุมนะครับ ซึ่ง พฤติกรรมคาดหวังเหล่านี้เนี่ยแน่นอนว่ามันสมเหตุสมผลกับสถานที่ทำงานส่วนใหญ่อยู่แล้วแหละครับไม่งั้นมันไม่มีมาหรอกแต่พนักงานใหม่เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้รวดเร็วนักนะครับแล้วก็นำไปสู่ความหงุดหงิดที่ไม่รู้อะไรได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็หรืออาจจะเป็นความกลัวที่ว่าไม่กล้าทำอะไรเลยนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่นายจ้างจะต้องทำเลยเมื่อพนักงานใหม่ก็คือการพยายามสื่อสารความคาดหวังทั้งที่เราเป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการเนี่ยให้พนักงานใหม่เนี่ยครับเข้าใจแล้วก็รู้ตัวพร้อมที่จะปรับตัวให้เร็วที่สุดอีกประเด็นนะครับก็คือว่าพนักงานใหม่ที่อายุน้อยเนี่ยจะลังเลที่จะตั้งคำถามถามคำถามหรือขอความช่วยเหลือมากที่สุดเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลัวความผิดพลาดมาอยู่แล้วนะครับแต่การที่พนักงานใหม่จะปรับตัวได้จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเขาต้องกล้าที่จะถามกล้าที่จะขอความช่วยเหลือครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญสำหรับนายจ้างที่ต้องรู้เลยนะครับก็คือว่าทำยังไงให้พนักงานที่เข้ามาใหม่ที่ยังอายุน้อยเนี่ยครับกล้าที่จะถามคำถามกล้าที่จะขอความช่วยเหลือโดยไม่ลำบากใจแล้ววัฒนธรรมนี่แหละครับก็คือคำตอบครับคือการทำให้วัฒนธรรมในที่ทำงานเนี่ยมันเอื้อให้เกิดการตั้งคำถามแล้วก็เกิดการขอความช่วยเหลืออย่างที่ยังให้เกียรติกันอยู่ไม่ใช่ว่าถามคำถามแล้วเอ้ยอะไรถามอะไรนักหนาหรือขอความช่วยเหลือก็มีคนบอกว่าเอ้ยทำเองไม่เป็นเหรออะไรอย่างนี้ครับให้เป็นบรรยากาศของการทำงานที่กล้าตั้งคำถามกล้าขอความช่วยเหลือโดยที่ยังให้เกียรติกันนะครับหรืออาจจะมีการให้รางวัลกับการถามคำถามหรือการขอความช่วยเหลือด้วยก็เป็นวิธีหนึ่งที่ดีนะครับแล้วก็ประเด็นถัดมาคือพนักงานรุ่นใหม่เนี่ยจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากพนักงานปกติที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิงครับด้วยความต้องการและเงื่อนไขชีวิตที่แตกต่างจากพนักงานรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยทำให้นายจ้างต้องพยายามทำความเข้าใจความแตกต่างพร้อมกับให้เกียรติความต้องการที่อาจจะไม่คุ้นเคยอาจจะฟังดูไม่ make sense ในมุมเรานะครับจากคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ให้เวลาในการทำความเข้าใจแล้วก็ออกแบบรูปแบบการทำงานที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันของคนทุกรุ่นจริงๆแล้วก็วันนี้เราก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับก็คือเรื่องของความเท่าเทียมแล้วก็สิทธิเนี่ยเพราะมันกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนรุ่นใหม่สำคัญกว่าคนรุ่นก่อนๆนะครับหลายพฤติกรรมที่เราจะเคยชินในที่ทำงานเนี่ยสำหรับพนักงานรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เลยเช่นการแซวในเรื่องรูปลักษณ์หรือการหยอกล้อที่เกี่ยวกับเพศนะครับเมื่อก่อนอาจจะเป็นเรื่องที่เรายอมรับได้อยู่ในอดีตนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นเรื่องร้ายแรงไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของ manager ที่จะต้องทำความเข้าใจกับบรรทัดฐานที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็จัดแจงบรรยากาศในที่ทำงานให้มันเหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัยโดยที่ไม่มีใครต้องมาอดทนหรืออึดอัดกับพฤติกรรมเหล่านี้เพราะหลายครั้งเนี่ยเมื่อประเด็นเหล่านี้ถูกมองข้ามไปครับนอกเหนือจากการที่เราจะเสียพนักงานเก่งๆดีๆไปแล้วนะครับมันอาจจะทำความเสียหายต่อบริษัทในระยะยาวในเรื่องของทางกฎหมายแล้วก็ภาพลักษณ์บนสื่อได้ด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับเก้าประเด็นหลักที่เราหยิบมาพูดกันในวันนี้นะครับมันคือความผิดพลาดที่ นายจ้างหลายคนนะครับอาจจะกำลังทำอยู่โดยไม่รู้ตัวเลย แล้วก็นอกเหนือจาก เก้า ประเด็นนี้ครับ สิ่งที่ช่วยได้คือการที่เรานายจ้างควรจะมองว่าสัปดาห์แรกๆของพนักงานใหม่เนี่ยเป็นเหมือนช่วง probation ของทั้งสองฝ่าย ซึ่งทั้งคนแล้วก็องค์กรก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาว แล้วก็ดูว่าจะไปกันรอดไหมนะครับ โดยที่องค์กรอาจจะมองไปที่ว่าพนักงานใหม่เนี่ยจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับความคาดหวังและวิธีการทำงานของที่นี่ได้หรือเปล่า แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวพนักงานเองเนี่ยเขาก็มองไปว่าองค์กรนี้เนี่ยจะสามารถให้เกียรติพวกเขาจะสามารถเปิดโอกาสให้พวกเขามีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในระยะยาวได้ยังไงได้ไหมนะครับ ดังนั้นช่วงแรกของการทำงานเนี่ยถ้าประสบความสำเร็จแล้วมันก็ช่วยลดโอกาสการลาออกกลางคันได้อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในระยะยาวกับพนักงานเก่งๆได้อีกมากเลย และนั่นก็เป็นประเด็นของเราในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.